เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม The Ghost นะครับเป็นเกมแนวเกี่ยวกับผีนะครับผมเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับก็จะน่ากลัวสักขนาดไหนแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวละครพ่อหนุ่มหน้ามนต์คนดีนะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับเราจะเอาเป็นแนวเฮ้ยท่อระบายน้ำแล้วก็ห้องส่วนตัวนะผม โอเคเราสร้างห้องแล้วเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับ ห้องปฏิบัติการรับกินแลนท่อระบายน้ำไม่ทราบวันที่เก้านาฬิกาสิบนาทีโอ้เกมก็จะเป็นประมาณนี้นะแนวสยองขวัญตรงนี้ไปได้ปะ ไม่น่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทางขวาแล้วกันนะอุ้ยเถาวัลย์ครับ เฮ้ยรู้คิดว่าใครวะตรงนี้คืออะไรเราไปไม่ได้ แล้วเราไปตรงนี้แล้วกัน จะน่ากลัวจริงหรือเปล่าอุ้ย ตกใจสิ่งเดินครับ โอเคเราเปิดมาห้องนี้นะผมอุ้ยห้องนี้สว่างอยู่นะก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะครับ หากุญแจสีแดงแล้วเราจะหาจากไหนวะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปทางเดิมดีกว่ามีอยู่สองทางเอามันตามหมดเลยอ่ะไปไงอ่ะ เออไปไงครับเนี่ย กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทางมันตันหมดเลย ไม่รู้ตรงนี้ไปได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ไม่มีปุ่มกระโดดให้ด้วย สวัสดี โอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปห้องนี้ด้วยไม่รู้ห้องนี้มีอะไร ค้นหากุญแจสีแดงเหรอเฮ้ยอันนี้ปะ อันนี้ปะวะ โอเคเราได้กุญแจแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปไขเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆนี่มันมีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนะครับผมกลับดีกว่า ห้องนี้ก็ โอเคเดินขึ้นบันไดไปครับ อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยดีกว่าเกมนี้ก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะโอ้ย เหี้ยตกใจหมดเกมนี้ก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะเกมนี้ก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะเกมนี้ก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนะ อืม เสียงเปิดรั้วเราไปห้องนี้ก่อนดีกว่า โอ้ยเสียงดังไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะโอ้ยน้ำตกไปผมว่าไม่น่าเหลือว่ะ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ มีล็อกเกอร์ด้วยครับ ไม่มีอะไรเลย ห้องขังโล่งๆครับเราออกอยู่เดี๋ยวเราจะกลับไปทางเดิมนะครับโอเคเรากลับไปทางเดิมดีกว่า ทางนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่า อ๋อเราต้องสับไฟนะผมเปิดคัทเอาท์ไฟอุ้ย ตกใจเสียงนี้แกอะไรอะ เหี้ยอะไรกุดอะไรเนี่ย เสาไฟปะถ้าดูไม่ผิดนะ แต่เรากลับไปสำรวจที่อื่นต่อดีกว่า ห้องนี้ อะไรเราต้องเอาระฆังไว้ไหนอ่ะเจออีกแล้ว เจอรูปอีกแล้ว คืออะไรไม่เข้าใจ เฮ้ยนี่ไงเจอละ เราต้องไปเปิดคัทเอาท์นะครับผม เก้าอันนะเราจะเอาระฆังไว้ไหนเนี่ย ห้องอะไรวะเนี่ย โอ้โหเกมนี้ก็เป็นเกมแนวผีปกติเลยนะ แนวผีปกติ ไม่เห็นมีอะไรเลยปุ่มนี้คืออะไรกดได้ไหม โอเคเราก็ได้นะเออเราจะไปไหนต่อ รู้ไม่ได้ปะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อดีกว่าครับห้องนี้ไม่น่ามีอะไร แก้ไขปริศนาระฆัง เราจะเอาระฆังไว้ไหนอ่ะ ผมไม่รู้ต้องเอาระฆังไว้ไหนอ่ะหรือว่าต้องกลับไปห้องเดิมผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเอาระฆังไว้ไหนเราสำรวจไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า รอห้องเดิมไหมมาห้องเดิมเลย ผมไม่แน่ใจว่าต้องเอาระฆังไว้ไหนนะมันงงไปหมดเลยเราต้องเดินย้อนกลับมาหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะเกมไม่รู้อะไรทั้งนั้นอ่ะ อุ้ยไอ้ตกใจหมดไอ้ สถานที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น โรงเรียนแล้วกันนะครับ มัธยม ไม่ทราบวันที่วันเวลาตีหนึ่งสิบนาทีเมื่อมาทำเชี่ยอะไรเวลาตีหนึ่งโอเคตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะครับขอสำรวจรอบๆก่อนดีกว่า อุ้ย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 กลับไปที่เดิมก็ได้ครับท่าน โอเคครับผมเข้ามาแล้วเด้อ อันนี้คืออะไรอ่ะ ห้องท่อนะไม่น่ามีอะไรขอสำรวจชั้นล่างก่อนแล้วครับ วันนี้หลังโรงเรียนไม่ขอยุ่งดีกว่า ตอนนี้อ่ะว่าทางนี้มาได้ครับเราห้องนี้มีอะไรวะ อ๋อ ห้องนี้เป็นห้องบาสนะครับ เนี่ยห้องบาส ไม่น่ามีอะไรหรอกอ๋อดีกว่าห้องน้ำอย่างนี้น่ากลัวนะเว้ยอุ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเราไปตามจุดขาวดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้มันมีอะไร ห้องนี้น่าจะเป็นห้องสมุดนะครับ อู้นี่เสียวหลังเฮ้ยมันขึ้นจุดอะไรอ่ะ คืออะไรวะ กุญแจ กุญแจอะไรวะไม่รู้ครับกุญแจนี้เก็บไว้ก่อน โอ้ยห้องนี้เป็นห้องเรียนนะครับ มีทุกประเทศเลยนะครับอุ้ยอะไรวะ อะไรอะขึ้นจุดอะไรขาวๆอ่ะ คืออะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรวะ อุ้ย ไอ้ พ่อของตา โอเคครับผมผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ น่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวเรามีเกมมาลงอีกมากมายนะครับผม ไปละทุกคน